สวัสดีค่ะ พบกับช่องพีพิงเอวาพาซ่านะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาปลูกคริสตัลกันค่ะ แบบนี้ แต่ว่าการทดทดลองนี้นะคะ จะใช้เวลา นานถึงสองสัป สองสัปดาห์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ก็จะมี ตัวนี้ก็คือผงนะคะ ผงไว้ทำคริสตัลนะคะ มีที่คนนะ มีแก้ว มีที่ตวงนะคะนี่ ก็จะมี มีเอ่มเอ่มเอ่ม เม็ด ที่เราจะทำคริสตัลกันวันนี้นะคะ หนูจะบอกนะคะนี่ คริสตัลของเรานะคะจะมีตามนี้เลย
หนูได้สีอะไรคะ
หนูได้สีเขียวนะคะนี่สีเขียว กับสีแดงนะคะนี่แดงหรือส้มก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็จะมีดังนี้เลยค่ะ เราก็ต้องไปเตรียมน้ำร้อนก่อนนะคะนี่ หนูไปเตรียมน้ำร้อนมาแล้ว เราต้องเทที่หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วอันนี้ก็คือ ทราย เราก็เทลงไปเลย อุ๊บ
ระวังมือ เบาๆลูกน้ำร้อนเบาๆ
คนเลยนะคะ ยังไม่ละลาย
ไม่ต้องดูคนให้ละลายให้หมด
ไม่ให้มี
คนให้มันละลายเลยตัวเลยนี่ไง
อิ่มตัว
หยิบเอาต้องมีผงผงอยู่
อีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราต้องคนให้คริสตัลของเรานะคะ ให้ละลายหมดก่อนนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำอีกสีหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะหนูก็รอ รอเจ้าคริสตัลที่หนูคนแล้วมันละลายออกไปหมดแล้วนะคะ แล้ว แล้วหนูก็จะมีนี่เลยค่ะ นี่ ก็คือ แก้ไว้ใส่น้ำที่เราคนไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่คริสตัล นะคะ อันนี้เราก็เทลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูไปเทก่อนนะคะ ยังไม่ละลาย ต่อไป ต่อไปนะคะ หนูก็ใส่ เจ้าตัวเม็ดนี้ลงไปเลยค่ะ มันจะหย่อนลงไปแล้วนะคะ และคือ เขี่ยให้มันหงายก่อนนะคะ เม็ดที่สอง หนูก็หย่อนลงไปเรียบร้อยค่ะ แล้วหนูก็ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาไว้จุ๊บ จุ๊บ นี่ค่ะหนู ปิดฝาเรียบร้อย น้องปิดฝาแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ห้ามเปิดฝาก่อนยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้ว เราเปิด เปิดฝาตอนเสร็จครบยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราเปิดฝาแล้วก็ทิ้งยาวไปสิบห้าวันหรือสองอาทิตย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่กันนะคะ ดูเจ้าตัวคริสตัลกันนะคะ ไม่ใช่มาดูหนูใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ครบสิบห้าวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู
ดูคริสตัลนะคะ ไม่ได้ดูเจเอวา <laughs> พอดีว่าปิดเทอมแล้วนะคะ
<laughs>
แล้วก็เลยมาเจอกันได้นั่นเองค่ะ ใช่ไหมเอวา
Yes.
เรามาเจอกันแล้ว ทำไม อันนี้คืออะไรเนี่ย อธิบายชิมันคืออะไร
มันคือคริสตุ้ง
อะไรคือคริสตัล <laughs>
คริสตัลนะคะ
ก็เราก็จะมาดูคริสตัลกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเราจะต้อง
เทน้ำออ
อ้าว แล้วทำไมอันนี้มันอ่อนๆกว่าอันนี้อะเอวา
ก
ยกขึ้นมาสิ
เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย
อืมอ่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนกับอันนี้เลยที่แบบตกผลึกเยอะมากเลย เอวาอธิบายหน่อยได้ไหม <laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอันนี้เรา อย่างตอนแรกหนูก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า อันเนี้ยมันมันแบบหนูคนไม่ละลายเยอะนะคะ
ก็คือมันไม่ละลายหมดถูกไหม อ๋อ
เทเลยไหม
โอเค เทเลยก็ได้ เอวาเท
คือสีเขียวละลายไปเยอะกว่า
สีเขียวละลายไปเยอะกว่า เทไปเลยลูกเทไปเลย
ระวังมันคว่ำลงไปจับดีๆค่ะ เจ๊เอานิ้วไปกดคริสตัลไว้หน่อยมันคว่ำลงไป
โอเค แล้วก็ สีส้มนะคะ ว้า
เราต้องมีถุงมือไว้ด้วยนะคะ
ว เดี๋ยวเรามาดูคริสตัลของเรา
ขอดูหน่อยค่ะเอียงขึ้นมาค่ะ
ชัดๆกันเลยนะคะ นี่
นี่
ทีละอันค่ะใจเย็นๆค่ะเอวา อย่ามาใกล้เกิน
มันจะเปิด
นี่นะคะ
อืม
เห็นหน้าหนูไหม
อ่ะเอวามายื่น อยู่เฉยๆเออ
สวยมาก เลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามา ดูคริสตัลของเราชัดๆกันเลยนะคะ
หยิบ
ก็คือหยิบ
หาคริสตัลใส่ฐานค่ะ
หยิบคริสตัลของเราชัดๆนะคะ วิมันแน่นมากเลยอะ
อ้าวเอวาใส่ทั้งมือถอดถุงมือทำไมล่ะลูก
มันใหญ่อ่ะ มันใหญ่
อย่าแตกนะ
หยิบมาไม่ออกเลย
ดันข้างล่างลงมาดันข้างล่างก่อน
จะไม่ได้ เจ๊จู้ทำให้หน่อยได้ไหมเฮ้ยออกมาทั้งอันเลย
ออกมาแบบนี้ <laughs> นี่นะคะ อุ้ยสวยมาก นี่นะคะ อ่า
เอาถาดมาให้หม่าม้าค่ะ เอาถ้วยลง ถาดที่เดี๋ยวมาติดกัน
โอ้ยของเอวาสวยมากเลยอ่ะ แบบเห็นชัดมากๆเลย อ้าว งั้นเรามาพูดถึงทฤษฎีกันบ้างดีกว่าไหมคะ คริสตัลนี้นะคะ เราใช้น้ำร้อนในการทำนั่นเองนะคะ น้ำร้อนเนี่ยมันก็จะมี
หา
เวลาเวลาที่เราใส่สารลงไปในน้ำร้อนนะคะ มันก็จะมีจุดอิ่มตัว จุดอิ่มตัวก็คือจุดที่สารเนี่ยละลายแบบละลายสุดๆแล้ว ไม่สามารถละลายได้อีกแล้วนะคะ แล้วพอสารมันถึงจุดอิ่มตัวเนี่ย มันก็จะตกตะกอนนั่นเอง เวลาตกตะกอนเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นผลึกบ้างก็ได้นะคะ อันนี้คือ
ผลึก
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 มันก็จะกลายเป็นผลึกบ้างก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย อันนี้คือมันตกตะกอนแล้วมันก็กลายเป็น ผลึกนั่นเองค่ะ
เหลือ เหลือเกลือ นะคะ
เกลืออะไร เกลือสมุทรเหรอ
เกลือสมุทร
อ๋อ เกลือสมุทรก็คือ อ๋อ วิธีทำเหมือนกันค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะเอาน้ำทะเลนะคะ มากักเก็บไว้ พอน้ำทะเลโดนแดด โดนความร้อนมากๆนะคะ มันก็จะตกตะกอน พอตกตะกอนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นเกลือนั่นเองค่ะ ที่เขาเรียกว่าเกลือสมุทรนั่นเอ
ใช่แล้วค่ะ
ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะคะ
ปู่ย่าตายายเอากองเอามาเลย
<laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย พิงค์ก็ไม่ว่าขอลาไปก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
subscribe กันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
คอมเมนต์ให้หนูเยอะๆด้วยนะคะ
ลาไปก่อน คอมเมนต์เยอะๆคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย